เอาเลยครับก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ ก็วันนี้จะมาสอนการตั้งค่า Scr Pro แบบผมนะครับ ไม่รู้ว่ามันไหลลื่นตรงไหนนะ มีแต่คนบอกว่าไหลลื่นจนหัวแตกล้มกระมังกระมังเต็งเต้ ทุยโอเคนะครับ ก็ สำหรับ Scr Pro ที่ผมจะมารีวิวก็เป็น Scr Pro เวอร์ชันอะไรวะไม่รู้ครับ เอาไปศึกษากันเองนะครับ ก็จะมีรูปร่างลักษณะแบบนี้นะครับ ก่อนใช้ก็ให้สิทธิ์เขาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไม่มีสิทธิ์นะครับ ก็จะเป็นการ สวิตช์มือเหล็กไปนะครับไม่มีสิทธิ์ทุยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ที่มีก็ที่ผมตั้งก็วิดีโอ encoder เนี่ย ผมจะตั้งเป็น H264 นะครับเพราะ MP4 นี่ไฟล์มันจะเยอะเกินไปนะครับ แล้วก็ซอฟต์แวร์ MP Impact 4 Slow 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 บาบาเนี่ย มันก็ไม่ลง KineMaster ไม่ได้ส่วน Resolution ผมก็จะตั้งเป็น 854คูณ480 นะครับสำหรับเกมที่ใช้ F Effect เยอะๆนะครับ ถ้า Effect น้อยๆผมก็จะใช้เป็น 1280คูณ720 ไปเลยเป็น max ไปเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนวิดีโอ bit นะครับวิดีโอ bit ก็จะเป็น 10 MB นะครับ ซึ่งก็พออยู่นะสำหรับการ cast เกมนะครับ Texture Frame Rate นะครับ Frame Rate ผมจะตั้งเป็น 15 นะครับ ถ้าตั้งไปมากกว่านี้แน่นอนครับ lag แน่นอนครับ ส่วน Vertical Framer นี่ไม่ต้องไปติ๊กครับ <coughs> Audio ผมตั้งเป็นไมค์เนี่ยเป็นมัดก็ได้นะครับ แต่มันจะไม่ได้ยินเสียงพูดนะครับ ส่วน Audio Sampling Rate เหรอ นะครับมันเป็น เสียงนะครับในการถ้า เอาเป็น 41.1 นะครับ มันก็จะได้ยินเสียงแบบธรรมชาตินะครับ ส่วน 32 นี่ก็ผมตั้งไว้เป็นแบบนี้นะครับ ถ้ามากกว่านี้ผมจำมันก็จะมากไปด้วยนะครับ แล้วก็ต้องดูนะครับ ส่วน Show Touch นะครับ ก็จะเป็นการโชว์เนี่ยเหมือนผมนะครับ แต่นี้ผมใช้ โซวาที่อ่านว่าโซแบบอัดอยู่นะครับ ส่วน High Notification Icon นะครับ เฮ้ย นะครับอันนี้มันก็จะโชว์ไอคอนนะครับเวลา cast นะครับ เวลาอัดอะไรอย่างนี้ ส่วน Inverter Color เฮ้ย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการมันทำให้สีเราเปลี่ยนไปเป็นสีเทา Stop on screen off นะครับ ก็รู้ๆกันอยู่นะครับ หยุดโดยการสกรีนนะครับ off นะครับ แล้วก็ off นี่ก็เป็นอันล่างสุดก็เป็นไฟนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ที่ผมตั้งไว้นะสำหรับ Scr Pro นะที่คำถามกัน นะ <laughs> ครับ ไอ้นี่ เนี่ยลืมไปเลยนะครับM transformation เนี่ย ผมตั้งเป็น GPU นะครับ CPU กับ GPU บวกนี่ผมไม่รู้ว่าทำไมนะครับ เพราะ GPU บวกนี่ lag กับ CPU นะครับ มันจะ lag มากเลยผมเลยตั้งเป็น GPU นะครับสำหรับเครื่องผมนะครับไอเนี่ยนะครับ แล้วก็ใครจะตั้งนี่ก็แล้วแต่นะครับดูสเปคเครื่อง แล้วก็ ของสเปคเครื่องตัวเองด้วยนะผมไม่ได้ว่าเครื่องผมกากหรือ เพื่อนผมแรงกว่านะครับ ก็คือ แต่ละเครื่องที่มันจะมีไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงสอบนะครับก็ให้อ่านหนังสือกันด้วยนะครับ ซึ่งผมก็จะสอบแล้วในอาทิตย์หน้าเนี่ยครับ ก็ขอหยุด cast เกมไปไว้สักอาทิตย์หนึ่งแล้วกันนะครับ ขออ่านหนังสือแล้วกัน <laughs> นะครับ ก็หัดอ่านกันหนังสือบ้างนะครับ หัดหนังสืออ่านหนังสือติวอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคก็จะมีประมาณนี้เลยครับ มีอะไรก็ถามผมมาได้ ผมจะคอยตอบให้เนี่ยมีอะไรผิดพลาดก็ ถามมีอะไรผิดพลาดก็ช่วยกันตำหนินะครับ มีอะไรถามไม่ได้ก็ถามกันเข้ามานะแล้วผมก็จะตอบให้แล้วกันนะครับถ้ามีเวลาว่างนะครับ โอเคครับขอบคุณที่รับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้านะครับสำหรับ NCG ถามมาผมก็ตอบให้นะครับ โอเค